คำว่า不กับคำว่า没เนี่ยมันมีความหมายที่แปลว่าไม่ในการปฏิเสธเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันยังไงแล้วก็ใช้ไม่เหมือนกันตรงไหน ครูนิคมีคำตอบมาให้ค่ะ ไปดูตัวแรกกันก่อนเลยก็คือคำว่าปู้ เพราะว่าคำนี้เนี่ยเราใช้กันบ่อยๆอยู่แล้ว ใช้ในการปฏิเสธเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งมันจะต้องเป็นการปฏิเสธเหตุการณ์ในปัจจุบันหรืออนาคตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนมาถามเราว่า你去不去你去不去จะหมายความว่าคุณจะไปหรือไม่ไป ถ้าเราจะบอกว่าไม่ไป ให้ตอบว่า不去แต่อย่าลืมนะคะ คนจีนเนี่ยจะไม่ปฏิเสธด้วยคำว่า不สั้นๆแบบนี้ค่ะ เราจะต้องใช้ปู้แล้วตามด้วยคำกริยา เช่น不去เป็นต้นค่ะ หรือถ้ามีคนถามเราว่า你吃饭吗你吃饭吗จะกินข้าวด้วยกันไหม不吃不吃ไม่กินนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการปฏิเสธเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน หรือเหตุการณ์ที่เป็นอนาคต คราวนี้เรามาดูคำว่า没ตัวนี้ค่ะ没ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันคือคำว่า没有ที่แปลว่าไม่มีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราสามารถเอามาต่อกับคำกริยาเพื่อเป็นการปฏิเสธเหตุการณ์ในอดีตได้ด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือถ้ามีคนมาถามเราว่าได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วหรือยัง แล้วเราต้องการบอกว่ายังหรือยังไม่ได้ทำให้ใช้คำว่า没แล้วตามด้วยคำกริยานั้น หรือจะใช้คำว่า没有ในการปฏิเสธก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเราตอบไปว่า没有มันก็จะคล้ายๆกับคำว่าฮือในภาษาไทยนี่แหละค่ะ ยกตัวอย่างเช่น你吃饭了没你吃饭了没กินข้าวไปแล้วหรือยัง没有ฮือหมายถึงยังไม่ได้กิน หรือ你昨天去学校吗你昨天去学校吗เมื่อวานน่ะเธอได้ไปโรงเรียนมาหรือเปล่า我昨天没去学校我昨天没去学校เมื่อวานน่ะเหรอฉันไม่ได้ไปโรงเรียนมา เพราะฉะนั้นเป็นการตอบปฏิเสธเหตุการณ์ของเมื่อวาน เราก็ต้องใช้เหมยแล้วตามด้วยคำกริยาที่เราไม่ได้ทำค่ะ และนี่คือความแตกต่างของคำว่าปู้แล้วก็คำว่าเหมยในภาษาจีน如果你们喜欢这样的知识的话，请点 like、点 share、点 subscribe 给我了吧。再见。